สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ ดวงของคุณวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเรามาเลือกกองไพ่กันเลยดีกว่านะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 และกองที่ 3 ตั้งสมาธิและเลือกมา 1 กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ เรื่องของการงานนะคะ Eight of Pentacles ขึ้นมานะคะ บอกว่าการงานราบรื่นนะคะทำได้ตาม skill ของเราเลยค่ะ สามารถทำงานได้ราบรื่นดีนะคะ ในส่วนของการเงินค่ะ The Empress ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะมงลงนะคะ เรื่องการเงินนะคะ การเงินประสบความสำเร็จได้เงินก้อนได้นะคะ หรือว่ามีการบริหารจัดการหรือใช้เงินไปกับเรื่องของการดูแลตัวเองก็จะเป็นอะไรที่ดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 เรื่องของความรักนะคะ คนโสดเนี่ย Two of Wands ขึ้นมาแล้วก็ The Lover เนาะมีโอกาสเจอกับคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มาหยิบยื่นความรักให้อาจจะเป็นรักทางไกลหรือเจอกันผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือคนรักนะคะอาจจะเป็นการรอคอยกันอยู่ได้นะคะสำหรับคนที่มีคู่เนาะความรักความผูกพันยังมีอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีค่ะ ความรักราบรื่นดีนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะ เรื่องการงานค่ะ Nine of Swords ค่ะ วันนี้นะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงในเรื่องของการงานนะคะ การงานอาจจะมีโอกาสในการฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ มีโอกาสที่จะลุยนะคะ บุกไปเนี่ยก็คือจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้ แต่ระวังเรื่องของความใจร้อนมากเกินไปนะคะ ในเรื่องของการเงินค่ะ ตัวของ Nine of Cups ขึ้นมาบ่งบอกว่าการเงินของเราเนี่ยเราอาจจะใช้จ่ายไปเรื่องของความสุรุ่ยสุร่ายนิดนึงนะ อาจจะไปตัวเองเยอะนะคะ หรือว่ามีโอกาสที่จะใช้เงินไปเรื่องของการกินการดื่มการเที่ยวค่อนข้างเยอะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ในส่วนของความรักค่ะ Ace of Swords ขึ้นมานะคะ คนโสดนะคะ วันนี้มีโอกาสเจอคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ อาจจะมาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะ เป็นความรักที่ดีค่ะ ในส่วนของ คนที่มีคู่นะคะ Eight of Swords บ่งบอกว่าวันนี้ความสัมพันธ์ไปทางที่ดีค่ะ อยู่กันด้วยปัญญานะคะ อยู่ด้วยกันที่แบบเข้าใจซึ่งกันและกันค่ะ มีการพูดคุยกันที่ดีสื่อสารที่ดีนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จดีเรื่องของความรักค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 2 นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 3 ค่ะ เรื่องการงานค่ะ Four of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าการงานมีความมั่นคงนะคะ มีความยั่งยืนนะคะ มีโอกาสของธุรกิจครอบครัว ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จะไปในทิศทางที่ดีมากนะคะ ในมุมของการเงินค่ะ Six of Wands ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าจะประสบความสำเร็จเรื่องของการเงิน อันนี้ไม่ได้โชคลาภนะจ๊ะ แต่ว่าเป็นการที่เราอะค่ะทำงานมาแล้วประสบความสำเร็จการเงินเข้ามาจากผลงานของเรานะคะ ในส่วนของความรักค่ะ The Star ขึ้นมานะคะ คนโสดมีโอกาสเจอรักครั้งใหม่นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีกุม เป็นคนเปิดเผยจริงใจนะคะ มาปรับมาจูนนะคะ สมดุลในชีวิตของเราให้ได้นะคะ ในมุมของคนมีคู่เนี่ย The Star บ่งบอกว่าวันนี้จะมีความเปิดเผยจริงใจ มีการปรับการจูนเข้าหากันถือว่าความรักไปในทิศทางที่ดี มีทัศนคติที่ดีในเรื่องของความรักค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนเนี่ยเขียนคอมเมนต์บอกกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจเป็น กดหัวใจกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สิ่งเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ